อุ้ย
อะไรอ่ะ
เอาถามได้ไหมครับแก๊งไหนเรียกมาแล้วครับ
เออเป็นทาง KOD ครับ
KOD ครับ
นี่ใครอะพี่จุกเหรอ
เฮ้ย
ตรงนี้เราไปทำอะไรมาปะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่เดี๋ยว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 รอถาม
เราคุยทีเดียว
แจ็คก็ได้ครับ
โอเค
รอรอทีเดียวกันครับพี่ตา
วันนี้ใครถอดถอดรองเท้าหน่อยพี่
ถอดรองเท้าทุกคนเลยครับทุกคนเลยครับทุกคนเลย
ถอดรองเท้าหน่อยพี่
ถอดรองเท้า
เนี่ยถอดรองเท้า
ไปสอนเลยเอาไปสอนเลย
ถอดรองเท้าหน่อยพี่
น้องไตเติ้ลมาแล้วเหรอ
น้องนโมไป
แจ็คแจ็คแจ็คคุย
เขาเรื่อง
คุยเลยก็ได้ครับ
มาครับผมอันนี้อันนี้ทางเสียงต้องรอคุณแจ็คถูกไหมฮะ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ทางทาง KOD อันนี้พร้อมคุยเลยไหมครับต้องรอใครไหม
พร้อมครับพร้อมพร้อม
พร้อม KOD พร้อมอันนี้แจ็คมายังครับผม
มาแล้วครับ
ใช่ไหมนี่นี่แจ็คเหรอใส่ใส่รองเท้าหน่อยครับผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่คุยเลยครับคุยเลยคุยเลย
สภาว่ามาเลยก็ได้ครับลองลองพูดมาเลย
คุยแล้วคุยเลย
อันนี้ KOD เรียกมาเจออะไรมาเอ่ย
อะไรครับไม่มีแจ็คครับที่นี่ไม่มีแจ็คครับผม
เล่าเล่า
ที่นี่ไม่มีแจ็คครับที่นี่ไม่มีแจ็คครับผม
เอ่อผมคุยกับ เอ็น บี เอ อยู่
น้องไตเติ้ลคุยให้หน่อยครับน้องไตเติ้ลคุยให้หน่อย
เขา
คุยอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยฟังฟังฟังแล้วช่วยหน่อยฟังแล้วช่วยหน่อยครับฟังแล้วช่วยหน่อย
แล้วก็มาอะไรนะครับ
เปล่าครับเปล่าครับ
จะเล่นเว้ยเขาจะเล่นเว้ย
แรปมาเล่าต่อเลยครับ
ทั้งเสียไม่ได้ก็บอกว่าผมเสียงดังแล้วก็มาขอเงินห้าหมื่นครับ
พูดความพูดประมาณ
ก็บอกว่า
เบาหน่อยดิเอามาห้าหมื่นอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะประมาณนั้นครับ
เสียไม่ได้ใครใครเป็นคนพูดเหรอครับอยู่นี่ไหมเอ่ย
ผมครับผมครับ
ผมครับคำพูดประมาณไหนครับผมอยากได้นำนำเสนอเลย
บอกว่าเออผมตีของใช่ไหมครับที่
ครับผม
เบลบนชั้นบนชั้น
แล้ว
สาม
feel เขาก็พูดตรงก็คือน่าจะวงไม้วงไม้ใหญ่แหละวงไม้ดังแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราก็เลยเดินไป
ผมตีของอยู่อ่ะ
ครับผมเราเดินพูดว่า
ใจอ่ะโอ้โหของผมแตกอ่ะ
ครับผมแล้วพูดว่า
แล้วผมก็เฟลผมบอกว่าโอ้ยของผมแตกผมขอห้าหมื่นได้ไหมครับ
ครับผม
ตกใจ
โอเคอ่ะประมาณนี้ป่ะครับคุณบิ๊กโจ๊ก
ใช่ครับเขาบอกว่าผมเสียงดังแล้วก็แบบเขาตีของแตกเขาตกใจฮะนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่าในนั้นต้องบอกขออนุญาตทางเสียงแม่ในนี้ในมุมสภาก็มองว่าก็ค่อนข้างแหลมนะค่อนข้างแหลมนะทีนี้อ่ะต่อเลยบิ๊กโจ๊กต่อเลยครับแล้วหลังจากนั้น
ครับผม
ห้าหมื่นเราให้ไหมฮะ
ผมก็ไม่ให้ครับผมบอกผมไม่ได้เสียงดังเพราะผมก็คุยกันเบาๆแล้วก็มันเป็นพื้นที่ผมว่ามันก็สาธารณะนะตรงนั้น
คำตอบในการไม่ให้มันคือประมาณไหนล่ะครับ
ผมก็บอกว่ามันผมไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะไม่ได้เสียงดังด้วย
คือพูดประมาณนี้เลย
ใช่ครับไม่ได้เสียงดังด้วยผมให้ไม่ได้ครับ
อ่าฮะแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อฮะ
ต้องบอกว่า
แล้วเขาก็มาถามประมาณสามสี่รอบว่าสรุปไม่ให้ใช่ไหมแล้วเขาก็แทงเลยครับ
ไงวินเตอร์เล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ตรงไหมครับเสียไม่ได้
พูดว่าพูดว่าไม่ให้ยังไงก็ให้ไม่ได้ประมาณนี้ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับยังไงผมให้ไม่ได้ผมไม่ผิดอ่ะ
อืมเข้าใจ ซึ่งเรามองว่าในมุมถ้าเผื่อมันมันดังจริงๆหรือว่าวงไม้พูดตรงว่าวงไม้ไม่ได้ปรับจริงๆอาจจะมาเตือนก็พอแต่ทำไมถึงต้องมาเรียกตังค์ถูกไหม
ครับใช่ครับ ถ้ามาบอกอย่างนั้นผม ผมก็ ขอโทษอยู่แล้วครับมันไม่มีอะไรเลยที่ต้องมาแบบขอตังค์อะครับ
อืมนึกออก ตรงนี้ตรงไหมครับเสียไม่ได้ทางทางเสียไม่ได้ที่อยู่ในเหตุ
แล้วผิดอะไรวะ
ลุงว่าไง
ตรงตรงครับตรงครับ
อ่าเพราะฉะนั้นทางเขาผมก็มองว่า
เขาข้างล้อหลอกครับผม
มีมีมีอยากอยากได้แบบว่าประมาณอารมณ์ล้อหลอกประมาณไหนไหมมีไหม
ยังไงลุงลองเล่าแบบ feel feel ลุงตีอาวุธอยู่แล้วเขาเสียงดังอย่าประมาณไหน
อะไร
แล้วก็ก่อนก่อนก่อนที่เราจะมาสภาก็บอกเขาเลยบอก
อ่ามีไหมมีก่อนหน้านี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ ตอนที่จะมาสภาครับก่อนหน้านี้ที่เขาพูดครับ
พูดว่า
แต่พวกผมยังอยู่อยู่เลยครับ
พูดว่าอะไรครับ อันนี้
พูดว่าอะไร
ได้ไหม
มึงจะให้มันทำไมพวกผมเป็นคนครับ ไม่ใช่มันครับ อืมมึงจะให้มันทำไมกูมี protect กันอยู่เนี่ย
หืม
แต่พวกผมยังยืนกันอยู่นะครับ ก่อนที่รถจะลบอะครับ
อ่าโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ก่อนตัดสินผมอยากทราบนี้ทาง KOD ต้องการอะไรครับ ผมพอได้ได้คุยกันมาบ้างไหม อยากให้มันเป็นแบบไหน ในมุมที่เราโดนกระทำแบบนี้หรือว่าเอาแค่ อยากเข้าใจ อยากคุยอยากอยาก อยากทราบว่าเกิดไม่ถูกใจอะไรหรือเปล่า หรือว่าอยากประมาณไหน หรือว่าไม่พอใจแล้วล่ะ ที่มาถ่ายกูงี้โบกูจัด หรือว่าต้องเอาแล้ว หรือว่า
อยากได้
จะเอาโปรเทค
เงินคืนครับ
เงินค่าอะไรอ่ะ
ก็ที่คนในแก๊งผมจ่ายไปครับ
บอกว่าไม่มีนะบอกว่าไม่มีนะไม่มีนะไม่มีใครจ่ายนะ
อ้าว สรุปจ่ายแล้วครับเพราะผมไม่ไม่รู้ว่ามีคนจ่าย
ผมไม่รับนะครับ
โอ้โหไม่ได้รับ
มีนะครับ
จ่ายจ่ายใครไปครับ
จ่ายจ่ายให้ใครครับ
จ่ายให้ใครครับ
แล้วแปะจ่ายให้ใคร แล้วแปะแล้วแปะจิ้มดิ
จำได้ไหม
น้าให้เงินคนไหนไป
ที่พูดเนอๆหน่อยอะ
แลนเปล่า
แลนได้ตังค์ป่ะครับ
แลนรับตังค์หรือเปล่าครับแลน
อย่าอย่ายอมรับ
ไม่ได้ก็บอกไม่ได้
ว่าไหนนะครับว่าไหนนะ ได้ได้ครับคนนั้นแหละ
แต่ฝั่งผมบอกไม่ได้ครับ
เป็นเงินสดครับสภา
แล้วทำไมไม่โอนเอาเพื่อเป็นหลักฐานแล้วครับ
ไม่เป็นไรตรงนี้มันมี protect แล้วมันใช้ overlay ได้อยู่แล้วเลยไม่ได้สงสัยเท่าไหร่
เพราะอยู่ใน protect
เรื่องไม่ได้แต่ตอนนี้คือ ตอนนี้คือมันมี protect มันใช้ overlay ได้แล้วเลยไม่ได้สงสัยว่าจ่ายไม่จ่ายเดี๋ยวดู overlay ก็รู้แล้วก็
ผมหน่อยนะ
ถึงจ่ายแล้วต่อให้เสียไม่ได้รับไปก็บอกตรงว่าเสียไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ก็ไม่ได้ผิดแล้วเพราะเราก็เป็นคนจ่ายเขาแต่แต่ในมุมนี้อยู่ที่ว่าอยากได้เงินคืน
แล้วถ้าเกิดเสียไม่ได้ไม่จ่ายคืนนะครับ
ถ้าเสียไม่ได้ไม่คืนล่ะครับ อ่า เราก็จะดำเนินเอา protect เสียไม่ได้ออกถูกไหมแล้วก็ปรับเสียไม่ได้ทะลุ protect อย่างนี้ป่ะวันนี้ผมขออนุญาตพูดแทนกับ KOD เพิ่งอาจจะยังไม่เท่าไหร่อ่าก็คือประมาณนั้นก็คือ ถ้าเสียไม่ได้
เขาก็ต้องโดนนะเพราะเขาก็
ไอ้ห้าหมื่นเนี้ย
พูดเหมือนกันนะ
ก็จะแจ้งนี่แหละก็คือที่ที่แทโดนแทงที่เขาแทงเรามาเนี่ยเขาแน่นอนครับเขาโดนปรับ
ไม่เขา เขาก็เต็มใจไหมเหรอเพราะเขาพูดว่าจ่ายมาทำไมวะอะไรเงี้ย
protect แน่นอน
เขาก็เต็มใจไหมเหรอ
ทีนี้ก็เลยถามว่าทางเราต้องการเป็นแบบนั้นใช่ไหมหรือว่าขออนุญาตนะไม่ไม่ได้ยุแยงอะหรือว่าหรือว่าจะเล่นอะไรเงี้ย
พูดไปเลย
แต่ว่าเขาก็เต็มใจใจนะครับ
ครับผมครับคุณแจ็คจะพูดอะไรป่ะเชิญเลย
ผมได้หมดอ่ะ
คือตอนนั้นพี่เขาก็
เมื่อกี้
เต็มใจจ่าย
ได้ยินไหมครับ สภา
ได้ยินอยู่ฟังอยู่ครับฟังอยู่ครับ
อ่า ฝั่งเขาบอกว่าได้หมดอ่ะ
จริงครับผมก็ได้ยินนะ
เล่นก็ได้ครับ
เสียไม่ได้อยู่ที่เราแล้วฮะ
เอาเลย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 
เล่นครับ
เสียไม่ได้
เล่นครับ
ไม่ถอยอยู่แล้วถูกไหมช็อตนี้
ใช่ครับ
เออเงินห้าหมื่นอะนะ กูจ่ายให้ไหมได้จบจบๆไป ก่อกันเกินแล้วนะที่ตีเนี่ย
แล้วเขาจะ
อ่ามันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีแล้วช็อตนี้
ก็ เล่นได้ครับ
อ้าว KOD เพิ่งจบมา
พูดคนเดียว
เอาเลยถูกไหมจะเอาเลยใช่ไหม
ได้ครับ เอาครับ
เสียไม่ได้ก็มึงเล่นมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็พร้อมลุยอยู่นะ
ได้ครับ
เดิมพัน อยากเดิมพันเท่าไหร่ ขอขอย้ายมัน
เนี่ยว่ามาเลยครับ
กันมากนะเพิ่งจบกันมาทั้งคู่เลยไม่เอาไม่ไม่เอาเรียกขู่
ถาม พี่ ถามพี่แจ็คเลยครับ
เอาเรียกขู่นะครับ
เอาอะไร
คุณแจ๊คอยากเล่นเท่าไหร่ครับผม
แม็กซ์
สักสัก M ไหมหรือว่าอยากได้เท่าไหร่กันครับ
ห้า M
ห้าหมื่นไหนๆก็สักห้า
หาไป
M ไหมครับ
อุ้ยพวกผมเพิ่งขึ้นแก๊งได้กี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร KOD ถ้าเขาเขาเรียกได้เขามีสิทธิ์แล้วแต่เดี๋ยวสภาจะ
สี่ M หนึ่งครับ
มีมีมีของสภาอยู่แล้วอ่ะหนึ่ง
กดกันเกินหรือเปล่า
ก็
ก็เห็นเมื่อกี้บอกว่าได้หมดอะครับ
KOD หนึ่งพวกผมห้า
ไม่ใช่หรอ
ครับสภาตัดตรงกลางก็ได้ครับ
ตรงนี้เหตุมาจากไอไอไอเรื่องน้ำเสียงอะไรเนี่ยนะแล้วก็เงินห้าหมื่น
ใช่ครับ
เผื่อคนแก่ผมตกใจหัวใจวายตาย
อ๋อคือมีมีคนมีมีผู้สูงอายุตีอาวุธอยู่ด้วยถูกไหม
มีมีสวครับสว
อ่า
ผมกำลังตีอาวุธอยู่เลยครับ
เอานะแต่ว่าก็บอกว่าว่าการที่อาวุธแตกมันก็ไม่ไม่เกี่ยวกับน้ำเสียงคนอื่นเนาะมันอะเหล็กมันอาจจะร้อนอยู่อะไรก็ได้ ตรงนี้เดี๋ยวถ้าในมุมสภาให้สภาตัดได้เอาเรื่องเรื่องของวันเรื่องนี้เดี๋ยวผมมาตัดให้ แล้วเล่นกันนี่คือเล่นกี่ไฟเดียว
มากสุดเท่าไหร่เท่านั้น
เสียไม่ได้อยากเล่นกี่ไฟฮะ
มากสุด
มากสุดเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่ครับ
อ่าสามถึงห้าแล้วกันเดี๋ยวนานเกิน
ต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
สงสารหมอตำรวจต่ำสุดสามมากสุดห้า
เอาเสียไม่ได้เอาห้าครับ
โอเค แล้วก็วันเล่นตอนไหนครับ
เนี่ยเล่นต่อเลยตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยก็ได้มั้งครับ มันทันอยู่แล้วอะ
KOD พร้อมเลยไหมฮะอันนี้เขาอยากซัดเลยภายในครึ่งชั่วโมงนี้เตรียมตัว
ไม่พร้อมครับ
เค โอ ดี
วันนี้
ไม่พร้อม
วันพักแก๊ง
ไม่พร้อมก็จะเล่นครับกูจะได้เล่นมันเนี่ย
ผมอยากเล่นวันนี้ครับ
ก็เมื่อกี้บอกได้หมดอะครับ
ถ้าบ่พร้อมกะ
ตอนนี้
เค โอ ดี
ขอวันนี้เลยครับ
KOD เหมือนเหมือน ถ้างั้นมันจะเป็นข่าวร้ายของทาง KOD แล้วถ้าบอกว่าเป็นวันพักแก๊งถ้าสมมุติว่าตกลงกันไม่ได้เนี่ย
เพราะคุณเป็นคนเรียกพวกผมมาเอง
จะ สามชั่วโมงหลังจากนี้ ซึ่งซึ่งเราเรียกเขามาแล้วอ่ะมันสุดท้ายแล้วสภาสภาให้สภาตัดอะยังไงก็ไม่เกินสามชั่วโมงหลังจากนี้แน่นอน เพราะมันเป็นไฟยืนเนาะไม่ได้เตรียมตัวกันนานขนาดนั้น ตรงนี้เราอาจจะต้องรบกวนตามแล้วแต่ถ้าเวลาตกลงกันไม่ได้แน่นอนครับ มันจะอยู่ไปก็คือผมเดานะ
เฮ้ยโจโจ
สี่ห้าทุ่มห้าทุ่ม
เออสภาขอคุยกันสักแป๊บได้ไหม
เชิญฮะเชิญฮะ
โอเคครับ
เชิญฮะ
มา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 
เรียกมาแล้วพร้อมมีด้วยเหรอวะเนี่ยไม่เคยเห็น
ไปเล่าตามเพื่อนดิ
เขามีอยู่แล้วว่าเป็นหยังเฮียเฮียเฮียคุยแต่บ่ครับ แบบเฮีย
บอลแลนด์ก็ลั่นตลอด
บอลแลนด์ก็ลั่นไป
เอ้ยบอใช่บอสครับบอใช่บอสเรียกให้ถูกแต่นะครับ ผมลูกกระจอก
ได้หมดมันได้นิดเดียวอะ
รุ่นไหนพี่แป๊ะ
จังหวะหูดี
กูก็ได้ยิน
ผมก็ได้ยินได้ยินหมดเลยนะตรงนั้น
ไม่อันนี้เขาเรียกเรามาแต่เขาไม่พอมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่
ครับใช่
ถามสภาดูถามสภาดูครับ
มันไม่ได้พี่มันไม่ได้มันไม่ได้
ให้สภาตัดสิน
หรืออยากได้อะไรหรือเสียไม่ได้อยากเป็นพรุ่งนี้ไหมหรือว่าเอาเนี่ยพร้อมแล้ว
ได้ครับเล่นเล่นได้ตอนนี้
มัน มันจะมันเหรอครับ คนไม่เท่าอ่ะมันจะมัน
สภาครับ
คุณเรียกผมมา
คุณเป็นคนเรียกมานะครับ
บอสใช่ครับ ผมว่าได้เล่นเอาสนุกครับ
ช้าสุดได้ห้าทุ่ม
ไม่ได้เล่นเอามันเนาะ
ในมุมสภานะสุดท้ายสภาจะตัดสามชั่วโมงหลังจากนี้ก็คือตอนนี้สองทุ่มเนาะสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนั่นเอง เมืองเปิดมาสี่ทุ่มครึ่งก็มี cooldown ให้สามสิบนาทีก็ประมาณห้าทุ่ม
ครับผม
มางั้นผมสรุปให้เลยนะครับ เราตอนนี้ก็คือเท่าที่มุมฟังผมนะ ทาง เค โอ ดี เขาก็แน่นอนมีเรื่องน้ำเสียงที่อาจจะดังหรือว่าวงกว้างแต่ตรงนี้ทางเสียไม่ได้ก็ไม่ถูกต้องที่เดินเข้าไป ไถตังใช้คำนี้นะไปไถตังแล้วก็แทงเขาด้วยเพราะฉะนั้นเสียไม่ได้จะโดน เอา protect ออกพร้อมกับปรับหนึ่งล้านประพฤติตัวไม่เหมาะสม ส่วนทาง เค โอ ดี ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไร แต่ว่าเราก็ต้องแจ้งปลด protect ตัวเองออกเหมือนกัน เพื่อที่จะไปเล่นกับเขา ส่วนเรื่องของ fight ทางสภาให้เล่นแค่ สอง เอ็ม เพราะว่าในฝ่ายเขาก็เพิ่งมาด้วย แล้วตัวเขาก็ไม่ได้มา กระทำความผิดอะไรเงี้ยก็เสียงดังอ่ะเสียงก็แค่เสียงกว้างอ่ะใช้คำว่าเสียงกว้างแล้วกัน
จ่ายเลย
ก็คือเล่นได้แค่ สอง เอ็ม นะครับ ส่วน fight จะเล่นกันที่ สี่ fight นะฮะ เวลาห้าทุ่มนี้ ตรงนี้ทุกคนน่าจะโอเคนะเทอร์โบเอาอะไรเพิ่มเติมหน่อยเทอร์โบ fight แรกสภาเป็นคนนัดนะครับ หลังจากนั้นผู้แพ้เป็นผู้นัด แล้วก็การเล่นทั้งสองแก๊งเคยเล่นมาแล้วเมื่อไม่นานนี้เอง รู้วิธีเล่นอยู่แล้วคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ อ่ะเทอร์โบเทอร์โบเอาเบอร์โทรมา
ขอเบอร์โทรฝั่งละหนึ่งคนนะครับ
ไอโฉเบอร์
เก้าศูนย์เก้าแปดห้า
เอ เอ็ม ดี
แปดแปดครับ แปดแปด
ถ้าจะปรับปรับผมเลยครับ สภา
เก้าศูนย์เก้าแปดห้าถูกต้องไหมครับ
ใช่
คนไหนปรับ
โอเค เคดีขอเบอร์หน่อยครับ
แปดแปดครับ
แปด
อาอุ้มนะครับหน่อยเดี๋ยวโดนคนอื่น
คือเริ่มไฟแรกห้าทุ่มถูกไหมครับ
ไม่ใช่พี่จุ้ย
ใช่ครับใช่หลังจากประเทศเปิด
ประเทศเปิดสามสิบนาทีใช้คำนี้ดีกว่าผมไม่รู้มันเปิดกี่โมงเนาะบางทีเปิดหกโมงสี่สิบอะไรเงี้ย หลังประเทศประเทศเปิดสี่สามสิบนาทีสามสิบนาที
โอเคครับ
ว่ายังไงถ้าประเทศเปิดแล้วเดี๋ยวสภาจัดเวลาให้ครับ
ใช่ ใช่เราคุยกัน
อันนี้เรียบร้อยแล้วพี่ตาไม่น่ามีอะไรปะ
ที่มันเล่นกับสเตทโฟร์
อาเทอร์โบระหว่างนี้แยกย้ายไปห้ามมีน้ำเสียงอะไร
พี่ตาสอบถามนิดนึงครับตอนนี้บัฟได้ปกติถูกไหมครับ
เออขอสภาขอความร่วมมือดีกว่าว่าจริงๆอะผมก็บอกว่าบัฟได้ปกติแต่ว่าไม่อยากให้คำมันรุนแรงมากแต่ว่าเท่าที่เห็นเขาเล่นกันก็ก็ทุกทุกทุกฝ่ายนะยังบัฟอยู่ในเกณฑ์ที่ผมโอเคผมพอใจผมเลยไม่ได้มีการต่อว่าใครเลยผมยังพอใจอยู่
แค่ไม่ไม่หลุดพอ
ขออนุญาตเต็มที่ก็กล้วยเต็มที่ก็กล้วย
โอเคครับ
พี่ท็อปทำเทรดให้หน่อยค่ะ
แต่ว่าไม่ไม่หลุดไม่ไม่ไม่แบบ ดูก้าวร้าวขนาดนั้นอ่ะใช่ใช่ เล่นเล่นเล่นกันเอามันตอนนี้เล่นกันเอามันอย่างที่บอกเลยมันยุคนี้แล้วออกมาเล่นกันเถอะมัน
ทำทำเทรด
มัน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 ต้องมันเล่นอะเล่นเอามันแล้วอะแพ้ได้ชนะเป็นก็พอเล่นเอามันนะครับได้เล่นครับประสบการณ์งานขอบคุณมากครับสองฝ่ายขอบคุณครับโชคดีครับโชคดีเล่นสนุกครับเล่นสนุกครับ
ขอบคุณครับสภาขอบคุณครับ
ครับ
พี่ท็อปหนูไม่ได้ยินอ่ะ
ครับ
เอ่อตามเพื่อนกันด้วยนะสิเซ็ตของอะไรให้ เซ็ตของอะไรร้อยเอ้ยเซ็ตเซ็ตโตไปไอ้ดอกไอ้ดอกเพื่อน
เต็มครับเต็มครับ
ไปเฟกเราไปลูกไอ้ดอกน้องนโมฝากด้วยนะครับผมน้องไตเติ้ลไปแล้วนะครับ
เต็มไหมครับ
น้องไตเติ้ลไปก่อนนะ
พี่เอาเฟสอยู่ไหน
ก็ไปไอดอปไปครับ
พี่เอาเฟสอ่ะ
ไปไอดอป
ไปไหนไปไหน
ญาติพี่น้องมึงดิ
พี่มาดิพี่พี่
ลงเดพี่ลงเดลงเด
มีเลยไม่มี
เลย ตีหนึ่งอ่ะแยกรถเลยแยกรถเลย